สวัสดีค่ะ มื้อนี้อยู่มุกดาหารเลยจ้ะ อยู่โรงบาลเนาะ หลังจากที่บ่ได้ลงคลิปมานาน มื้อนี้ก็มาเฝ้าแม่อยู่โรงบาลจ้ะ อากาศหนาวนิดนึง อากาศหนาวนิดหน่อยที่มุกดาหาร มาเฝ้าแม่ แม่มานอนโรงบาลเนาะ แม่มาให้ยา แม่มาให้ยา แม่มาให้เคมีบำบัด แม่อยู่ข้างบนนะตอนนี้นู่นเลย ตอนนี้ลงมาข้างล่าง เพราะว่าเขาไม่ให้อยู่ข้างบน เขาให้ญาติลงมา อยู่ข้างล่าง เขาจะทำความสะอาดห้องเนาะ ก็เลยมาหากินข้าว นั่งเล่น แล้วก็ 11 โมงเปิดให้ญาติขึ้นไปได้ ก็เดี๋ยวค่อยขึ้นไปเนาะ ตอนนี้ก็เป็นเวลา 9 โมงกว่าๆ อากาศก็เย็นเนาะที่มุกดาหาร เดี๋ยวก็ช่วงนี้หน้าตาก็โทรมนิดนึง <laughs> เมื่อคืนก็ไม่ค่อยได้นอนเนาะ แม่ลุกฉีดทั้งคืนเนาะ วันนี้ก็มานั่งกินกาแฟ นั่งกินขนม นั่งกินข้าว อาหารเซเว่น ให้ดูบรรยากาศรอบๆ อันนี้คือโต๊ะนั่งกินข้าวเนาะของสนาม มันเป็นสนามหญ้าให้นั่งเล่น ให้ญาติมานั่งกินข้าว ก็วิวก็จะสวยอยู่ ที่นั่งอยู่ก็เป็นรูปแตงโม รูปแตงโม แตงโม แตงโม หน้าตาก็จะขี้เหร่ขี้เหร่ ก็มาทักทายเนาะ ไม่ได้ทักทายนานแล้ว ไม่ได้ลงคลิปนานแล้ว คลิปนี้ก็สั้นๆ แค่นี้ อัปเดตว่าตอนนี้อยู่ที่เมืองไทย แล้วก็อยู่ที่มุกดาหาร มาเฝ้าแม่ที่โรงพยาบาลเนาะ ยังไงก็เดี๋ยวเจอกันนะคะ